สบายทุกคนสบายดีพีพสิทุกคนเด้อยินดีตอนทับเข้าซองเขาเองลาน้อยสาวแล้วนี้สลับมือนีเขากับผาพีเอมซีมาพบรรยากาศอยู่ที่หอพิพิธภัณฑ์หรือว่า พิพิธภัณฑ์แกสลักไหมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาวนะทุกคนซึ่งว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแหล่งไม่เป็นสถานที่ที่งดงามไปด้วยวัฒนธรรมแรงงานแกสลักที่แสดงถึงความเป็นลาวบอกได้เลยว่าสถาน,นีก็คือโบได้ใกล้และโบได้ไกลจากบ้านเฮ้าโนพีซีก็คือขี่รถไปประมาณส่วนงป่ายกระหอดแล้วซึ่งว่าตั้งอยู่บ้านอุดมผลเมืองไซทนันีนครหลวงเวียงจันทร์สำหรับค่าเข่าสมคนลาวเมนจตกอยูหนึ่งแสนกีบโนพีซีแหละสำหรับคนตั้ ทางประเทศแมนเพิ่นจะเก็บอยู่ประมาณ2องแสนซาวเดอ้อและสำหรับภัยที่จะมาในช่วงนี้ต้องเตรียมตัวความพร้อมแน่นอนหนึ่งเดอ้อเพราะว่าระยะทางในการเดินทางจากบอนจอดรถไปหาหอกระือวอยากไก่แน่นอนหนึ่งเนาะพิมซีแต่เราหวังว่าในอนาคตเพื่นาจะมีรถบริการน้ําุ้งถึงทีเนาะพิมซีเพราะว่าไปกระือว่าเห็นเพิ่นกําลังเริ่มกาเกี่ยมมีรถแล้วแต่เพิ่นยังบอกันเปิดบริการในช่วงนี้เธอเดอ้อ โอเคพ f c พร้อมกันแล้วหรือยังที่จะเข้าไปชมภาพบรรยากาศทางในแบบเต็มๆน้ำกันเลยเดี๋ยวเราจะไปทายพ c เบิซงเบ้อป่ปะไปกันเลยและตอนนี้เัากำลังเดินทางจะเข้าไปทางในของหอพิพิธภัณฑ์ของ PFC นี่ม่อนกับมากับแม่กับเอื้อยผู้สน,นับสนุนหลักผู้สน,นับสนุนพามาได้ขับรถพามา ว้าวมาเห็นครั้งแรกเลยปูหัวเ่นเปิดอ่าโดดแล้วหรือยังวันที่ใดเดืเนอนสิไได้มาเมื่อแรกอะได้ยวมาพี่ีเข้าไปเบิ้งข้างในกันใส่เวลาลืมตั้งเวลาเนาะว่าใส่เวลาในการเดินทางย่างข้ามนี่ประมาณจจัปราทีเอ้ามีคนยางไวยางซ่าเนาะกม่สำหรับเฮาดี ว้าวยืบสี่เพื่อนอาจจะไปเก็บปีอยู่ทางน่กรวนปีทางเข่าอาจจะอยู่พุ่นมีตัวงัวพร้อมมาทางหน้ากี่ไหมไปเดินทางกันเห็นดินดินจา๋ายาบาดทําเด้ <c oughs> อจุฬ บอน,นี้ก็กคือจะเป็นบอลพักพคอพีเอ็ีไพที่ก็สามารถย่างตได้พักคอกอดก็ได้ขย่างตอแต่ว่าเขาก็กคือสู้สามคนเขา,าสู้เป็นดาราเลยกล้แล้วพีเอ็ีฮอตเครืคค่งทางละอยู่หนองคนก็นจะพักกันใส่อมอมง,งวันแห่หาป,าป่า องเหอมาถามอได้่าได้แต้แต่งั้นได้แ่ามเอาบาจ้ง้องกันเลยจ่าย้องแกโบมาลำแกนไ้ผู้เดียวเมื่อผูอ้เดียว โอ้ยอะอรนะพี่ข okay? ี e like ้น <ridiculous quizz ical> okay, okay. ้ volleyball? ่ป <inhale pet up> ้าโซซิมาฮอดบพีก็ถือว่าอยากหอยันพีมีราะว่าเขาลืมพอแทเบี่ยงลากลับคืนไปเอาอันนี้ก็คือมาฮอดแล้วี้ฮอดของแค่แล้วเมยี่เม่ก็ไม่ตู่ปแล้วนะความรู้สึกโอเคโอเคบอส ดี่มนมีสูนเหยื่อไรอยเอาไว้เทนาก่อนสักเอาทำมันมาล้ดิเนี่เลยเอนนี่มีแตอนนี้เข้ามาแล้วคลิปซีข้าขนาดบอให้เข้าไปท้างในเดยฮันตัวนี้ก็เป็นไม้บ่อยตัวบเลยอบมนตี้ไปเข้าไปข้างในเลยบอกแับม่น่าจะมาอก พี <You> know, <iet. S 1> ่นอกไปา็ว่าตอนนี้มันร้อนเขาไปไหนเยเขาหเลยาได้ไปทางนั้นเลยเออูไปทไมคะพี่กับอินทร์ไอ้บุญสาดท้าในน้าเต็ม คุ้มคุ้มแล้ว <c oughs> ขนาดวันนี้เขาไปไหนก็ถือว่าคุ้มแล้วฟังได้เยี่มโอ้เยี่เย ออกเลยพี c ซีเข้ามา้างในอึ้งรูภาพบรรยากาศไปนํากันเลยอึ้งขนาดเลยสุดยอดแค่หุ้มบระแแมเข้างนุ่งสิ้นมาคนเดียวด้วยกับแม่ก็คือนุ่งบบนี้ ไปบอลไหม่หรือยัง อนันนี้บนม่ยับไปขึ้นกลางพุ่นนะย้อนยุกแล้วน้อยสาลามาออย้อนยุกทยเอาน,นได้เพรเขานี่เป็นคนเห็นตนลอดแล้วอเมนวะอเมนวะปะแม่ไปพุนน่นนะ คุณเจ้าอยากไปทางไหนอยากลงลุ่มหรือสิขึ้นเชิงนี่ข้องเงินอีนี่บนรูปบ่กอ่อนนี่เน่จากข้งกล้อง,จา,างอจาก้ลงรูปรถจะมากสีเ่าหน้าตาเนี่ยดูนี่ก็งามนะแมนงามบอฟซีเบิ่งคนในกล้องแนสองสามโอ้งามงามงามเอาเบิ่งนี่เบิ่งนี่เสนะ ห <Okay. S 2> นึ่งสองสเมสามดอกกัมป่าอยู่แถว่าเห็นโอเคกัป่าอยู่กระเป๋างามนะตัวและได้นอง,งามว่าสัตววิมา <S <S ทุกนี่แบบปินหนีพีวซีปินหนี ม,มือตูทายยังม่ทายกับก้องเลยวะแม่ดังงงที่ไรต้งงนะองออกลองใส,สอลัอาางการสุดๆเลยพีพีซว่าพันกล้องกับคือสิบแบบโปรปันใด้ต้องให้พีพีซมาเห็นด้วยกับตาตัวเอง นี่ <Yeah. S 2> แล้วไรสัง่งยิมบนไหนทางลงนะลงนดิดนิแมนเน่ไปไอตอนน้ตอนนี้เากำลังจะลงไปลุม,ม,มแมนขนาดจะลืม คือจะเป็นไม้ที่เพื่อนนำมาแกะสลักมาวางแสดงสีจะเป็นไม้รงเไม้สักไม้ดูไม้ขยุ่งไม้พญายิ้วดำไม้ลงเลงไม้หิงหอมหิ่หอมหิงหอมไม้เกศหนาอนี่สำหรับไม้ที่พบเหียได้ว่าอยู่แถวบ้านพอมีจะเป็นไม้สักโดยเฉพาะเลยไม่ดูลายกามีไม่ขยุงก็มี ม่ขยุงแถวบ้านเขาบ่มีมวะ่ะแถวดุกเขาบ่มีออน,นี่จะเป็นไม้เกษน,นาเกษนามันอยู่หลังบ้านเขาเลยแม,น,มนี่ BFC เบงรายละเอียดต่งตางๆจะเป็นไม้ที่เคนมานำเสดงวางแสดงเอบ BFC สุดยอดเลยเป็นแก่นา มนงามสุดยอดหลายพี c แ่ี v c เบอรใกล้ๆเลยนี่มันจะ่วยครับแม่มรกระจดอึ่ง Субтитры ได้เห็นนะบอค่ะาเรือบอสใดกับต้องขอโทษขอภพยน้ำพีเอฟซีเพราะว่าลายเฮียงอิหลีตัวไหนเนาะไม่สักบอบว่ไม่สักมันจะเป็นสีเด็กๆนะฮะมันจะเป็นไม่ดูดูเลตัวนั้นนะจ๊ะ

เมวาไทยมูไพเนแมมวะหนึ่งสองซ้มสวยหนึ่งสองซ้มืดดีจังเลยมือดีจังไลยเนื้อหนึ <laughs> 1, 2, ่งสองซ้ำมีในกล้องมือโทรศัพท์แจ้งว้าวไอตู้โไทยแบบใช่ละไอตู้ใคยทักมาเราขึ้งา

สำหรับพิพิธภัณฑ์นี้สัางขึ้นมาจากแห่งบันดาลใจในการขึ้นคุณค่าของไม้ที่ถูกทำลายให้กลับขึ้นมามีมูลค่าอีกครัง้งแลภายในพิพิธภัณฑ์จะเป็นการนําเศษไม้ที่ถูกทำลายและบ่มีมูลค่านํามาแกะสลักให้เป็นรูปแบบต่างๆที่สวยงามผ่านจิตปัญญาและความประณีตของสีมือคนลาวเฮา ที่เพิ่นได้ตั้งใจและทุ่มเทเป็นเวลาหลายปีเพื่อให้ได้ไม้ที่สวยงามเพื่อนำมาวางไว้แสดงในสถานที่แห่งนี้เน้นให้เห็นถึงศิลปะแบบโบมีไผ่คือและตีเป็นมูลคคาเงินบได้สำหรับ PFC คนใดที่เพิ่นได้มาแล้วก็คอมเมนต์บอกกันในเดอว่าเป็นเอ้าไดามาเห็นกับตาเนอะ p f เเห็นด้วยตัวเองค่แะแล้วว่าควารู้สึกเป็นเอ้าไดและสำหรับ PFC คนใดที่เพื่อนบอกในมาขอให้แนะนำเนอะ PFC และ่นี่ก็คือเป็นครั้งแรกของเขาคือการปมือนึงกับปน้ําเมน้ําเอื้อย้เนาะ p v บอกได้เลยว่าจะบเป็นครั้งสุดท้ายของเาราเพราะว่าจะไปอีกป่ายมือนั้นก็คือรอบริหันในทั่วปัญาเพราะว่าสถานที่ก็ถือว่ากว้างขวางแหง่ง p ซี ได้แล้วหลายเติมจะมาทางทางป้าพีเอฟซีดอกจำปาเบื้องตั้งใจมาเชียวดอกจำปามาถ่ายคลิปถ่ายดอกแค่ตัวนี้จะเป็นดอกแค่เลยอ้าจักริกาได้ได้ป่ะเป็นแถวแถวได้ไหมรุนแรงอ่ะเอาเครื่องประดัของอะไรมันทอพคือได้ฝันเป็นนั่น อย่างนอ้อมาสัมภาษณ์เล่อย่างนอ้อถ้ากันมานาั่งเต็งหูแม่กับรูกจอเ่งปุ่บป้ามาเป็บเดียวเลยนี่นี่ผู้ประเสริฐเลยผู้ประเสริฐวะพาพายแห้สวย กเออ้ยยุนี่ยุนี่เห็นแล้วหิวโถงมาอแน้ะเต็มตู้เข้าไปทางในพีเอฟซีเข้าไปในตู้ขางในส่วนใหญ่จะเป็นพระพุทธหู่เนาะปวดเกิบข้างในปวดเกิบวันนี้แหละ จะมีบางบอลมาพีเอฟซีเราจะพาพีเอซีมาสมภาพบรรยากาศทางในห้องนี้เลยและสลับทางด้านนี้ก็จะเป็นหูป,ปั้นของพระพุทธหูปอันเป็นมิ่งขวัญของสาวล้าวและสาวศาสนาพุทธ จากการปั้นและลอย่างปานิษ์เพื่อแสดงเห็นถึงความเคารพนับถือและบูชาของชาวลาวพร้อมทั้งแสดงเห็นถึงเอกลักษณ์ของลาวน้ำอีกสามารถเาได้เลยว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมและศิละปะที่งดงามที่สุดในประเทศลาวนะ เราเรากระปกมีหูดังด้านนี้ 우 เลยนี้ก็จะเป็นทางด้านนอกของหองพิพิธภัณฑ์ก็คือเป็นจะจัดเป็นสวนดอกไม้เลยงามแหงเข้ามาตั้งแต่อนชีเวดมุีเดมงเนาะไอตูอ่เนาะตอนนี้เป็นสองมองอยางแล้วพีซีเนี่ยว่าพีซีเป็นเบิองแถวใกล้ๆนะ รับทานันนอกก็คืองามแบบโปรแพงกันเลยงามคนละแบบว้าวนี่ทา้านนอกก็งามพีบิีฟันนี้ก็จะเป็นเป็นหนองหนองเสื่อมเลยเสื่อมสปกันในหูเต็มทีแล้ว <laughs> ใจก็คือบ่าได้อยากกราบดอกแต่ว่าพากันหิวข้าวแล้วพีบสิบด้เตรียมมานี่จะได้กลับก่อน าไว้มือหนาสิมาไม่มาถ่ายภาพบรรยากาศใลพีอิปซีเบิงแบบคร่าวๆในหนึ่งือสิแบบว่าพันได้ถ่ายทั่วบรรยากาศภูวากว้างแฮงอีดีสถานที่นะเอาตรงได้เผื่อเวลาหลายเติบเ,เตรียมพอเข้ามาพร้อมถ่ายกันยังพ่นได้ทั่วสัก